ออร่าฉ่ำ เปิดภาพนางเอกช่อง 3 สวมชุดครุย มอดัง สวยเกินต้านสมดีกรีคทากร เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่สวยและออร่าผ่องสุดๆสำหรับลีน่า ลลินา ชูเอต สังกัดช่อง 3 โดยล่าสุดสาวลีน่าเธอได้เรียนจบอย่างเป็นทางการ โพสต์ที่เธอระบุแคปชั่นว่า See you it's Friday 11 November 1 p.m. onward เจอกันวันศุกร์นี้นะคะ บ่ายโมง คณะนิเทศศาสตร์ มาหากัน ท่ามกลางการแสดงความยินดีของเพื่อนๆ ทั้งในและนอกวงการมากมาย สำหรับลีน่าเป็นลูกครึ่งไทย แคนาดา โดยมีคุณพ่อเป็นชาวแคนาดา และคุณแม่เป็นชาวไทย ลีน่าเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ มีพี่น้องทั้งหมด2คน ลีน่าเป็นลูกสาวคนเล็ก จบการศึกษาปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ ภาคอินเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และลีน่าได้รับการเลือกเป็นจุฬาคทากรรุ่นที่ 11 ในงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 73 ประจำปี พ.ศ. 2562